โอเคครับ ในวิดีโอนี้ก็จะมาทดสอบการเพิ่มรายการ หนึ่ง ล้านแถวนะครับ เข้าไปในฐานข้อมูล PostgreSQL นะครับที่เป็นแบบ localhost นะครับผม localhost ก็คือฐานข้อมูลที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ในวิดีโอที่แล้วนะผมได้ทดสอบการทำงานกับฐานข้อมูลออนไลน์ไปแล้วเนาะก็คือเพิ่มไป หนึ่งแสนแถวในที่นี้ก่อนที่อาจารย์จะสอนการใช้งาน pgAdmin สี่ เนี่ยอาจารย์จะทดสอบก่อนนะว่าการเพิ่มรายการเข้าไป หนึ่ง ล้านแถวนั้นนะเป็นอย่างไรเนาะตรงนี้เนาะก็จะเป็นการทดสอบก่อนทำคอร์สนั่นเองนะ ก็เหมือนเดิมนะโปรแกรมของเราเหมือนเดิมเลยตรงนี้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีนิดนึงแล้วก็หลังจากที่เราเพิ่มข้อมูลแล้วจะดึงข้อมูลมาแสดงตรงนี้นะตรงหน้า history จุดไฮไลท์ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงหน้า server setting นะเราสามารถที่จะเลือกเป็น localhost ได้เห็นไหมครับอ่าตรงนี้ถ้าปิด localhost ก็คือเราจะใช้ฐานข้อมูลออนไลน์นะครับ ซึ่งอาจารย์ก็สอนไปแล้วนะในการใช้ Elephant เอส คิว แอล นะครับในที่นี้จะเป็น localhost บ้าง ก็จะเป็นค่านี้เลย อาจารย์ใช้ฐานข้อมูล history ดี บี นะซึ่งก็คือตรงนี้อ่าตรงนี้นะ แล้วเมื่อได้แล้วอาจารย์ก็จะกด save ตรงนี้ เดี๋ยวจะลอง search ข้อมูลก่อนนะไม่ใช่ search select ข้อมูลก่อนให้ดูก่อน ตรงนี้เลือกข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลไม่มีแถวรายการเลยเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นตารางโล่งๆนะครับอ่ะโอเคนะครับ ต่อไปจะมาเริ่มการทดสอบ insert ข้อมูล หนึ่ง ล้านรายการนะ โดยเป็นการ insert แบบ batch ชุดละ หมื่น แถวนะ ตรงนี้นะครับ โอเคนะ ตอนนี้อาจารย์จะตั้ง keyword ก่อน เป็นโค้ดอมิดิแล้วกันอ่าหลังจากนั้นอาจารย์จะกด คิว อาร์ code ตรงนี้เขาก็จะทำการ random ข้อมูลนะจาก array นะครับ แล้วก็ insert เข้าไป ซึ่งก็เป็น ยู อาร์ แอล นะที่อาจารย์ได้เขียนไว้ในโค้ด C Sharp นะครับผมนะโอเคเริ่มเลยนะ ตรงนี้อ่านะครับ ความเร็วตรงนี้ขึ้นอยู่ที่ประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ของเรานะอ่าถ้าคอมช้าก็เขาก็จะ insert ข้อมูลช้าเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งนะครับสิ่งที่จะทำให้มีผลต่อความเร็วนั้นก็นอกจากเรื่องของประสิทธิภาพคอมแล้วก็คือการทำการเขียนโค้ดนั่นเองนะอย่างเช่นในที่นี้อาจารย์มีการทำ index ใช่ไหมมีการทำ transaction ในโค้ด C Sharp นะเพื่อที่จะ roll back ข้อมูลกลับมาได้ในกรณีที่มันมี error ใช่ไหมอ่าตรงนี้ก็มีผลนะทำให้การ insert ข้อมูลมันช้านะครับผมนะก็มีหลายปัจจัยนะที่จะทำให้การทำงานตรงนี้มันช้าหรือเร็วนะก็อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูพอสมควรเนาะก็คือเรื่องของการเขียนโค้ดนั่นเองนะถ้าทำ transaction ถ้าทำ index ตรงนี้มีผลแน่นอนในการ insert ข้อมูลหรืออัปเดตนะครับโอเค เดี๋ยวเราหลังจากที่ insert ข้อมูลเสร็จเขาก็จะแสดงเวลาให้เราเห็นนะว่ามันใช้เวลาไปเท่าไหร่นะหนึ่งล้าน record หรือ หนึ่ง ล้านรายการนะครับ อ่าโอเคเห็นไหมครับ เขาใช้เวลาในการ insert หนึ่งล้านรายการเนี่ยหนึ่งนาทีครึ่งนะหนึ่งนาทีสามสิบนาที อ่าสามสิบวินาทีนะครับ ก็ ใช้เวลาพอสมควรที่อาจารย์จะลอง select ข้อมูลให้ดูนะ